สวัสดีครับ เก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้ที่ผมซื้อมาจาก IKEA นะครับ แล้วมันก็มีปัญหาอยู่ที่ว่ามันโยกนะครับ ตอนที่ซื้อจาก IKEA มานะครับ มันก็จะมาเป็นชิ้นส่วนหลายๆชิ้นนะครับ แล้วเราจะต้องประกอบเองนะครับ โดยที่ยึดสกรูเอาไว้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยถอดสกรูออกมานะครับ แล้วก็ใส่กาว แล้วก็ขันกลับเข้าไปใหม่แล้วนะครับ แต่มันก็ยังโยกเยกอยู่ดีนะครับ ผมก็เลยคิดว่าสงสัยจะต้องดามขามันเพิ่มซะหน่อยนะครับ เริ่มจากผมก็ไปหาเศษไม้ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งไม้ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันเป็นไม้พาเลทนะครับ เป็นไม้เก่า ผมก็เลยต้องจัดการอุดรูตะปูทั้งหลายนะครับ แล้วก็ต้องไปตัดมาให้ได้ความยาวที่ยาวกว่าที่ต้องการสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าช่องว่างที่เราจะใส่ไม้ดามเข้าไปเนี่ย สองฝั่งมันไม่ได้ขนานกันนะครับ ผมก็เริ่มต้นจากหาตำแหน่งที่จะดามก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเอาดินสอนะครับ ขีดเอาไว้ด้านใต้นะครับ มันก็จะได้องศาที่เราต้องการพอดีนะครับ จากนั้นก็หาไม้บรรทัดฉากนะครับ มาทาบเพื่อจะขีดเส้นเป็นไกด์ไว้สำหรับที่เราจะเลื่อยออกนะครับ คราวนี้ก็มาเลื่อยไม้ส่วนเกินออกกันครับขั้นตอนนี้ก็ต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้าตัดไม่สวยเดี๋ยวมันจะไม่พอดีกับช่องว่างที่เราต้องการนะครับ จากนั้นผมก็จะลองเอามาทาบกับตำแหน่งจริง แล้วก็อย่าลืมเช็คให้สองฝั่งมันอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็เช็คฉากให้ตรงด้วยครับ จากนั้นผมก็จะขีดมาร์กตำแหน่งเอาไว้นะครับ แล้วก็เราจะต้องเอากระดาษทรายนะครับ มาถูในตำแหน่งที่เราจะติดเข้าไปนะครับ เวลาเราติดกาวเข้าไปเนี่ยมันจะได้ติดเข้าไปที่เนื้อไม้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ติดแค่ชั้นเคลือบนะครับ แล้วก็ต้องขัดทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นผมก็จะเอากาวลาเท็กซ์นะครับ ทาลงไปที่หัวไม้นะครับ ทั้งสองด้าน และเนื่องจากว่าหัวไม้ทั้งสองด้านเนี่ยมันเป็นฝั่ง end grain นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะดูดกาวได้ดีนะครับ เวลาที่เราทาไปเนี่ยก็ควรจะทิ้งให้แห้งสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ ให้กาวมันเข้าไปอุดช่องว่างเหล่านั้นก่อนนะครับ พอแห้งแล้วเราก็จะมาทากาวรอบสองกันครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบจริงแล้วครับ เวลาทากาวก็ทาให้เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปทากาวที่เก้าอี้ของเราด้วยครับ จากนั้นเราก็จะเอาไม้เนี่ยมาประกอบเข้าไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะต้องเอาแคลมป์มาบีบไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้กาวมันติดกันได้แน่นนะครับ แล้วก็รอให้กาวแห้งสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ คราวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีที่จะยึดน็อตสกรูเข้าไปด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับ แค่เราทากาวเฉยๆแบบนี้มันก็แข็งแรงพอแล้วนะครับ สกรูที่ผมใช้จะเป็นสกรูที่หัวของมันนูนแล้วข้างล่างจะเรียบๆนะครับ โดยที่เราจะยึดเข้าไปแบบเอียงๆนะครับ ผมก็จะไป mark จุดเป็นตัว L นะครับ แล้วก็เอาเลื่อยเลื่อยไม้ส่วนนั้นออกไปนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาดอกสว่านที่มีขนาดเล็กกว่าสกรูเล็กน้อยนะครับ เจาะนำไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ขันสกรูเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งด้านที่ผมเจาะเนี่ยจริงๆมันคือด้านใต้ของเก้าอี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะครับ จริงๆต้องบอกว่าการเข้าไม้นะครับ ให้ไม้สองชิ้นมาติดกันเนี่ยมันมีวิธีการเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเข้าลิ่มเข้าเดือย หรือเจาะ pocket hole และอื่นๆอีกหลายวิธีนะครับ แต่ว่ามันก็จะต้องมีเครื่องมือเยอะในการทำนะครับ หรือบางอย่างอาจจะต้องมีเครื่องมือเฉพาะด้วยนะครับ ผมเลยนำเสนอวิธีการนี้นะครับ ซึ่งไม่ยากนะครับ แค่มีเลื่อยอันเดียวก็ทำได้แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาแว็กซ์มาทาเคลือบไม้ไว้หน่อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ เก้าอี้ก็ไม่โยกเยกแล้วนะครับ ก็จบไปอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ เพราะผมก็เอาเศษไม้เหลือๆที่มีอยู่แล้วมาใช้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ